สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกับแกวนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแอนจะสอนเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบแบบมีการกระจายค่ะ วิธีที่1นะคะ การกระจายก็คือการ ยืมนั่นเองค่ะ เรามาดูที่พัฒนาความรู้หน้า 101 ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเลยค่ะ เตรียมดินสอขึ้นมาด้วยเลยนะคะ จากตัวอย่างนะคะ มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทั้งหมด 325 คน เป็นนักเรียนชาย 19 คน เป็นนักเรียนหญิงกี่คนค่ะ โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่ามีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทั้งหมด 325 คน เป็นนักเรียนชาย 119 คน โจทย์ถามหาอะไร ถามหาก็คือเป็นนักเรียนหญิงกี่คนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ 325 ลบ 119 ค่ะ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 นะคะ วิธีลบเราก็ต้องตั้งเลขโดดให้ตรงกับหลักใช่ไหมคะ ก็คือจะมีหลักร้อย หลักสิบเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ การลบจะทำ ถูกต้องก็ต่อเมื่อนักเรียนใส่ค่าเลขโดดให้ตรงกับหลักนะคะ 325 3 ก็จะอยู่ในหลักร้อย 2 อยู่ในหลักสิบ 5 อยู่ในหลักหน่วย ลบด้วย 119 ค่ะ 1 อยู่ในหลักร้อย 1 อยู่ในหลักสิบ และ 9 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ต่อไปค่ะ เราเริ่มลบเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ลบในหลักหน่วยค่ะ 5 หน่วย ลบ 9 หน่วยค่ะ นักเรียนจำรูปภาพที่เราใช้ตารางหน่วยในการลบได้ไหมคะ มีอยู่ 5 หน่วย ตารางหน่วยแค่ 5 หน่วย เราจะไปลบ 9 หน่วยได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยยืมตาราง 10 ใช่ไหมคะ มา 1 แท่ง รวมกับของเดิมอีก 5 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น 15 ถูกไหมคะ ตาราง 10 เดิมเรามีอยู่ 2 ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 ค่ะ เหลือ 1 แท่งหรือ 1 10 นั่นเอง และตารางหน่วยเรามีอยู่เดิม 5 หน่วย เรายืมหลัก 10 มา 1 แท่งก็คือ 10 หน่วย บวกของเดิมก็จะเป็น 15 หน่วยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ คือให้นักเรียนขีดเส้นทับที่หลัก 10 นะคะ นักเรียน ขีดเส้นทับเลข 2 เลยค่ะ 2 10 ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 10 5 หน่วยยืมมาอีก 10 ก็เป็น 15 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็เอา 15 หน่วยมาลบ 9 หน่วยนะคะ ทำยังไงคะ ถ้าเราไม่มีตารางรูปภาพในการช่วย เราก็เอา 9 ไว้ในใจใช่ไหมคะนักเรียน เอากำปั้นขึ้นมา 2 มือเลยค่ะ 9 แล้วนับไปถึง 15 นะคะ แล้วเรามาดูจำนวนว่าเราได้เท่าไหร่ 9 อยู่ในใจนับต่อค่ะ 10 11 12 13 14 15 เราได้กี่นิ้วคะนักเรียน ได้ 6 นิ้ว เราก็ตอบเท่าไหร่คะ 6 หน่วยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ลบในหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 เราโดนยืมไปแล้ว 1 10 เราก็จะเหลือ 1 10 ถูกไหมคะ 1 10 ลบ 1 10 ก็เหลือ 0 10 ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ลบในหลักร้อยค่ะ 300 เหมือนเดิม ไม่ได้มีใครยืมไปถูกไหมคะ หรือไม่ได้กระจายไปที่ตัวไหนเลย เราก็จะเหลือ 300 ลบ 100 เท่ากับ 200 ค่ะ มาดูวิธีการแสดงนะคะ การเขียนแสดงวิธีหาผลลบนะคะ วิธีทำขีดเส้นใต้ 2 เส้นเหมือนทุกครั้งที่ครูแอนสอนใช่ไหมคะ แล้วก็บรรทัดแรกก็คือ เอาตัวตั้งก็คือ 325 ตั้งค่ะ ลบด้วย 119 ค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ บรรทัดตอบเราอย่าลืมขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มที่หลักหน่วยค่ะ ลบที่หลักหน่วยก่อน 5 หน่วย ลบ 9 หน่วย ได้ไหมคะ นักเรียนห้ามเอา 9 ขึ้นไปลบ 5 โดยเด็ดขาดนะคะ เป็นวิธีที่ผิดนะคะ ห้ามเอาตัวลบขึ้นไปลบตัวตั้ง เราต้องเอาตัวข้างบนหรือตัวตั้งเท่านั้นนะคะ ลบ เมื่อ 5 หน่วยลบ 9 หน่วยไม่ได้ เราก็จะใช้วิธีกระจายหรือยืมค่ะ ยืมไปที่หลัก 10 นั่นเอง 2 10 โดนยืมไป 1 นะคะ เราก็จะเหลือ 1 10 5 หน่วย ยืมหลัก 10 มา 10 ใช่ไหมคะ รวมกับของเดิมคือ 5 เราก็จะได้ 15 หน่วยค่ะ นักเรียนขีดเส้นทับตัวเลขแล้วก็เขียนข้างบนแบบคุณครูเลยนะคะ เราก็จะได้ 15 หน่วยลบ 9 หน่วยใช่ไหมคะ 15 หน่วยลบ 9 หน่วย เมื่อกี้คุณแอร์พานับแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 หน่วย หลัก 10 1 10 ลบ 1 10 ก็เหลือ 0 10 หลักร้อย 300 ลบ 100 ก็เหลือเท่ากับ 200 ตอบตอบ เท่าไหร่คะ 206 ค่ะ อย่าลืมบรรทัดตอบตอบขีดเส้นใต้ 2 เส้นแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ดังนั้น 325 ลบ 119 เท่ากับ 206 ค่ะ วิธีสังเกตนะคะ หรือวิธีการตรวจคำตอบนะคะ ก็คือให้นักเรียนนำผลลัพธ์ที่ได้คือ 206 บวกกับตัวลบ ตัวลบของเราก็คือ 119 ค่ะ แล้วมาหาคำตอบกันนะคะ 206 บวก 119 ค่ะ 6 หน่วยบวก 9 หน่วยค่ะ 6 หน่วยบวก 9 หน่วยได้ 15 หน่วยใช่ไหมคะ ใส่ 5 ทด 1 ค่ะ 0 10 บวก 1 10 ได้ 1 10 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 2 10 ค่ะ 200 บวก 100 ก็ได้เท่ากับ 300 เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบคือ 325 ก็เท่ากับตัวตั้งที่เราตั้งลบในตอนแรกใช่ไหมคะ เราก็จะได้ผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้งค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบเป็นนักเรียนหญิง 206 คนค่ะ นะต่อไปเลยนะคะ หาผลลบ 264 ลบ 191 ค่ะ ตั้งค่าเลขโดดก่อนเลยนะคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย 264 2 อยู่ในหลักร้อย 6 อยู่ในหลักสิบ 4 อยู่ในหลักหน่วย ลบด้วย 191 1 อยู่ในหลักร้อย 9 อยู่ในหลักสิบ 1 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลบในหลักหน่วยเหมือนเดิม 4 หน่วยลบ 1 หน่วยค่ะ มีอยู่ 4 ลบ 1 ได้เลย 4 ลบ 1 เหลือ 3 หน่วยใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ดูที่หลัก 10 ค่ะ หลัก 10 ของเราคือ 60 ลบ 90 ในความเป็นจริง นักเรียนมีเงินแค่ 6 บาท จะไปซื้อขนม 9 บาทได้ไหมคะ ไม่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีกระจายหรือวิธียืมที่หลักร้อยค่ะ นึกภาพตารางแผ่นร้อยที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ก็คือเราเอาแผ่นตาราง 100 มาแตกเป็นตาราง 10 ตาราง101 ตาราง แยกหรือกระจายเป็นตาราง 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 10 ตาราง 10 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น 200 โดนยืมไป 100 ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 100 ใช่ไหมคะ ต่อไป ตาราง 10 หรือหลัก 10 ของเราคือ 60 ยืมเข้ามาอีก 10 เราก็จะเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น 16 ค่ะ ทีนี้เราก็เอา 16 10 ลบ 90 ได้เลยค่ะ เอา 9 ไว้ในใจใช่ไหมคะอะไรเอ่ย กำกำปั้นขึ้นมานับไปถึง 16 ค่ะ ทีละนิ้วช้าๆนะคะ 9 แล้วนับต่อค่ะ 10 11 12 13 14 15 16 ทีนี้ดูนิ้วที่เราเอาขึ้นมาเท่าไหร่คะ 7 นั่นเองค่ะ เราก็จะได้เท่ากับ 70 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่3ค่ะ ลบในหลักร้อย หลักร้อยเราถูกหลัก10ยืมไปแล้ว หรือเรากระจายไปเป็นตาราง10ไปแล้ว เราก็จะเหลือแค่100 100ลบ100ก็จะเท่ากับ0 100ทีนี้0ตัวข้างหน้าเราจะไม่นิยมเขียน ข้อนี้ก็เลยจะตอบเป็น73ค่ะ มาดูการเขียนแสดงวิธีหา ผลลัพธ์ของวิธีลบนะคะ วิธีทำเอาตัวตั้งมาตั้งเลยค่ะ คือ264ลบ191ค่ะ ขีดเส้นใต้1เส้น อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ บรรทัดตอบก็ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ลบที่หลักหน่วยค่ะ4หน่วยลบ1หน่วย เหลือ3หน่วยค่ะ หลัก10ค่ะ60ลบ90ไม่ได้ นักเรียนจำไว้นะคะ ห้ามเอาตัวลบคือ9ไปลบ6ตัวลบโดยเด็ดขาด ก็คือห้ามเอาบรรทัดข้างล่าง ขึ้นไปลบบรรทัดข้างบนนั่นเองนะคะ ห้ามโดยเด็ดขาดเลยนะคะนักเรียน เราต้องใช้วิธีกระจายหรือวิธียืมค่ะ เราไปยืมที่หลักร้อยเลยค่ะ หลักร้อย ก็คือเรายืมตารางร้อยใช่ไหมคะ จาก200ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ100หลัก10เดิมมีอยู่60ยืมตารางร้อยมา10ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็น16ค่ะ16ลบ9เหลือ7ใช่ไหมคะ หลักร้อยเหลือ100ลบ100 100ลบ100ก็เหลือ0ข้อนี้ก็ตอบคือ73ค่ะ เพราะ0อยู่ข้างหน้าเราจะไม่เขียนนะคะ ดังนั้น264ลบ191เท่ากับ73ค่ะ สังเกตนะคะ วิธีสังเกตหรือวิธีการตรวจคำตอบก็คือนำผลลัพธ์ที่ได้คือ73ไปบวกกับตัวลบ ตัวลบก็คือ191ใช่ไหมคะ เรามาหาคำตอบกันค่ะว่าเราทำถูกไหม วิธีบวกก็เหมือนเดิมค่ะ บวกที่หลักหน่วย3หน่วยบวก1หน่วยได้4หน่วยค่ะ70บวก90ค่ะ9อยู่ในใจบวก7 9แล้วนับต่อ10 11 12 13 14 15 16ก็ใส่6ทดอะไรคะ ทด1ไปที่หลักร้อย100บวกตัวทด1ก็เป็น200คำตอบที่ได้ก็คือ264ค่ะ ต่อไปค่ะนะต่อไปเลยนะคะ หาผลลบตัวอย่างนะคะ437ลบ92วิธีทำ เห็นไหมคะ เราก็ตั้งเลข437 4อยู่ในหลักร้อย3อยู่ในหลัก10 7อยู่ในหลักหน่วย ลบ92 9ก็ต้องอยู่ในหลัก10ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น9ก็90ก็เขียนให้ตรงกับ 10 2อยู่ในหลักหน่วยก็เขียนให้ตรงกับ7หน่วย ขั้นตอนที่1เรามาลบที่หลักหน่วยค่ะ7หน่วยลบ2หน่วยค่ะมีอยู่7ลบออก2ก็เหลือเท่าไหร่คะเหลือ5หน่วย หลัก10ค่ะ30ลบ90 3น้อยกว่า9เพราะฉะนั้นเราลบไม่ได้เราก็ใช้วิธีกระจายหรือยืมนั่นเองค่ะเราไปยืมที่หลักร้อยค่ะตารางร้อยเราก็จะเหลือเท่าไหร่คะเดิมมีอยู่4โดนยืมไป1เหลือ3ตาราง10มีอยู่3แท่งหรือ30แล้วใช่ไหมคะยืมตารางร้อยมา10ก็จะรวมเป็นเท่าไหร่คะเป็น13ค่ะ อย่าลืมบวกตัวเองที่มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดิมมีอยู่3ยืมมาอีก10ก็เป็น13 13ลบ9ค่ะ ทำยังไงคะเอา9ไว้ในใจใช่ไหมคะนับไปถึง13ค่ะ9แล้วนับต่อ10 11 12 13ได้เท่าไหร่คะได้40นั่นเองค่ะหลักร้อย โดนยืมไปแล้วเหลือ300 300ไม่มีตัวลบก็ชักลงมาเลยก็จะเป็นคำตอบคือ345ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะอีกข้อนึงค่ะ290ลบ152ค่ะวิธีทำนักเรียนตั้งเลขเลยนะคะ3หลักลบ3หลักตั้งตัวเลขได้ตรงกันเลยถูกไหมคะ290ลบ152ลบที่หลักหน่วยค่ะ0หน่วยลบ2หน่วย0ลบ2ได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะ0มันน้อยกว่า2หรือในความเป็นจริงก็คือหนูมีเงินอยู่0บาทหนูจะไปซื้อขนม2บาทได้ไหมคะไม่ได้เราก็จะใช้วิธีกระจายหรือยืมนั่นเองหรือที่ครูสอนไปเมื่อบทที่แล้วก็คือการนำตาราง10มาแตกออกเป็นตารางหน่วยนั่นเองถูกไหมคะเราก็จะไปยืมที่90 9โดนยืมไป1ก็จะเหลือเท่าไหร่คะเหลือ8ถูกไหมคะหรือ80จากตาราง10กระจายไปเป็นหน่วยก็จะเป็นเท่าไหร่คะเป็น10หน่วยเดิมมีอยู่แล้ว0หน่วยก็เป็นเท่าไหร่คะเป็น10หน่วย10หน่วยลบ2หน่วยเหลือ8หน่วยถูกไหมคะ ต่อไปหลัก10หรือตาราง10ค่ะ80ลบ50ค่ะ8ลบ5ก็เหลือ3ถูกไหมคะ หลักร้อยค่ะ200ลบ100ค่ะ2ลบ1ก็เหลือ1ค่ะต่ออบตอบก็คือ138ค่ะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะสำหรับงานวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะเตรียมสมุดขึ้นมาค่ะทำแบบฝึกหัดหน้า103นะคะงานอยู่ในหนังสือเล่มสีม่วงนะคะนักเรียน หนังสือหน้า103ค่ะมีทั้งหมด8ข้อค่ะนักเรียนทำลงในสมุดทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะคุณครูจะเข้าไปตรวจการบ้านทุกๆวันอยู่แล้วนะคะนักเรียน หวังว่านักเรียนจะทำตามขั้นตอนที่คุณครูสอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ